กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Pokemon TCG Pocket ครับ โดยคลิปนี้เราจะมาสรุปนะใน 1 วันเราควรทำอะไรบ้างนะครับผมนะ รวมถึงรายละเอียดครับผมหลังจากที่เราทำกิจกรรมประจำวันของเราเสร็จแล้ว เราสามารถไปทำอะไรเพิ่มเติมได้นะครับนะคลิปนี้เราจะมาสรุปทีเดียวจบเลยครับ และเช่นเดิมครับผมหากต้องการเติมเงินเกม Pokemon TCG Pocket ขอแนะนำบริการร้านเติมเงินเกมเรือจีโร่เติมเงินได้แพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย เอาละครับผมก็มาเริ่มต้นกันเลยนะ อย่างแรกครับก็ขอพูดในส่วนของสิ่งสำคัญกันก่อนเลยก็คือในเรื่องของ mission ประจำวันนะครับผมนะ mission ประจำวันครับผมหลักๆเลยเนี่ยมันก็จะมีให้เราทำนะครับผมนะแค่ไม่กี่อย่างเองครับนะหลักๆครับผมก็แค่เข้าเกมนะครับผมนะสู้หนึ่งทีนะครับผมไปก็เปิดซองนะครับผมนะเปิดซอง1ซอง2ซองนะครับผมหรือในส่วนของWonder Pick นะครับผมนะ โดยในส่วนของตรงส่วนนี้เนี่ยถ้าเกิดเราทำปุ๊บเนี่ยเราจะได้แต้มนะครับผมมาในส่วนของแต้มประจำวันนะแต้มเปิดซองนะครับนะ หลักๆครับผมนะพอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะได้มาเลยครับผมนะให้เราทำครับผมนะประมาณ3 mission นะครับผมนะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็เดี๋ยวเหลืออะไรครับผมเหลือแค่เปิดซองนะครับผมกับ Wonder Pick นะครับนะไปดูกันเปิดสัก1ซองแล้วกันนะครับนะเพราะว่าแต้ม Wonder Pick ผมเหลือแค่นี้ละ ก็มาเปิด1ซองครับ ตรงส่วนนี้เราปล่อยให้เวลาครบ12ชั่วโมงก็ได้นะเราก็สามารถจะ ไม่ต้องเสียแต้มนะครับผมตรงนี้ได้เหมือนกันแต่ผมจะใช้ในส่วนของแต้มไปเลยแล้วกัน โอเคครับ อันนี้คือในส่วนของ Daily Quest นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากมายนะก็แค่เปิดซองธรรมดาธรรมดานะครับมีอะไรไหมเฮ้ยมีลุงเว้ย1 2และ ตามนี้ไปนะครับ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยในส่วนของ mission ประจำวันแล้วนะครับนะก็เป็นอะไรที่เรียกว่าเรียบง่ายมากครับเผลอๆนี่เราไม่ต้องเข้าเกมเลยไม่ต้องเล่นเลยนะคือเข้า turn เนี่ยอย่างที่บอกไปครับผมเราทำแค่3 mission เราก็เคลียร์แล้วก็แค่เปิด1ซอง2ซองแล้วก็เปิด Wonder Pick ครับผมแค่นี้เราก็ทำ mission ประจำวันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ อันนี้คือในส่วนของ mission ประจำวันละ ครบแล้วนะครับนะ ก็จะได้มานะครับผม เสร็จนะครับ เดี๋ยวผิดอันนี้ <laughs> โอเคครับก็เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะทำเสร็จเรียบร้อยนะก็ได้ในส่วนของแต้มมานะครับผมนำมา3แต้มนะครับรวมในส่วนของrequest ด้วยก็เป็นทั้งหมด4แต้มนะครับผมโอเค รับไปครับผมนะก็คือในส่วนของ Daily Quest เนี่ยก็คือจะได้แต้มเปิดกาชาเนี่ยก็คือ4แต้มนะครับนะมาต่อกันนะครับผมนะอย่างอื่นมีอะไรอีกไหมครับก็จะมีที่ shop ครับนะก็จะมีในส่วนของ แพ็กเกจครับผมเอามาให้เราด้วยนะ ก็เข้าไปตรงนี้ครับเข้าที่ shop ปุ๊บเนี่ยแล้วก็สามารถกดรับได้เลยนะครับ แค่นี้ครับหลักๆเลยนะ พอเสร็จปุ๊บนะครับผมนะที่เหลือก็จะเป็นอะไรบ้างครับที่เหลือนะครับผมนะมันก็เป็นในส่วนของแต้มเพื่อนนะครับผมนะแต้มเพื่อนครับผมนะก็แต้มตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแต้มกระเป๋านะครับผมเอาไว้ซื้อของใน shop ได้ซึ่งใน1วันครับผมนะณปัจจุบันนี้นะครับผมนะมันจะรับได้สุดคือ5แต้มนะครับต่อวันนะครับนะและแต้มนี้ก็จะสามารถอยู่ได้แค่24ชั่วโมงเท่านั้นถ้าเกิดเราทำเกินมาเนี่ยก็จะไม่ได้เพิ่มเติมนะก็จะได้เป็นขาวๆยี่แทนนะครับนะแล้วก็จะไม่มีการรีขึ้นมานะครับผมนะดังนั้นพูดง่ายก็คือใน1วันเนี่ยเราควรจะสะสมแต้มตัวส่วนนี้ครับผมให้ครบ5แต้มต่อวันนะครับนะอันนี้ถือว่าสำคัญมากเลยนะ ก็รับมาให้เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยครับผมได้มาเรียบร้อยนะในส่วนของ Shop Ticket นะครับนะปึ๊บ พอเราได้ Shop Ticket มาปุ๊บนะครับผมอันนี้คือในส่วนของพวกทั่วไปแล้วนะก็หลักๆเนี่ยเราทำแค่นี้ก็พอเนี่ยคือวันนึงเนี่ยเราทำแค่นี้ก็คือทำ mission แล้วก็สู้5ครั้งนะครับผมนะเพื่อให้ได้ส่วนของแต้มเพื่อนนะที่เหลือก็อาจจะมาดูในส่วนของช่วงเวลากาชาของซอนะครับผมนะพอหมดในส่วนของ mission ประจำวันแล้วนะครับผมนะทีนี้เราเหลืออะไรบ้างครับนะถ้าเราเกิดเรานะครับผมนะอยากจะใช้ให้เป็นประโยชน์ครับผมที่เหลือก็น่าจะเป็นในส่วนของโหมดโซโล่นะครับผมนะโหมดโซโล่ครับผมนะมันจะมีในส่วนของ mission ต่างๆให้เราทำค่อนข้างจะถือว่าเยอะอยู่นะครับนะดังนั้นเนี่ยแค่เรานะครับผมนะพอทำในส่วนของ mission ประจำวันปุ๊บนี่เรียบร้อยแล้วนะเราก็แค่เข้าไปโหมดโซโล่ครับแล้วโหมดโซโล่เนี่ยก็จะมี quest นะครับผมให้เราทำเยอะมากนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของbeginning นะครับผม mission นะครับผมนะ พวกนี้ครับ beginning mission เนี่ยต่างๆนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของ ระดับสูงนะครับผมนะก็จะมีแต้มพวกนี้นะครับให้เราไปนั่งทำ mission ต่างๆตามนี้ไปนะครับเนี่ย ก็ดูเอานะครับว่าราคาอะไรบ้างก็จะได้แต้มพวกนี้มาทำพวกนี้ครบครับผมนะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเขียนให้ลบเกิดอันไหนทำไม่ได้นะครับผมนะหรือเรายังไม่มีการ์ดนะครับผมนะก็สามารถใช้ในส่วนของ deck เช่านะครับผมนะตรงส่วนนี้ได้นะก็กดเข้าไปครับผมแล้วก็เลือกในส่วนของ deck เช่าและก็ทำเงื่อนไขเอานะครับผมนะ แค่นี้เองหลักๆนะครับ ก็เอาแค่นี้ก็ถือว่าใช้เวลาเยอะพอสมควรแล้วในส่วนของการเคลียร์แต่ละวันแต่ละวันนะครับนะ โอเคนะครับส่วนWonder Pick นะครับผมอันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครอยากได้การ์ดดีๆครับผมก็ต้องมาลุ้นนิดนึงนะเฮ้ยว่าเฮ้ยมันมีการ์ดอะไรแจ่มๆนะครับผมนะก็สามารถเข้ามาลุ้นได้ตรงส่วนนี้นะ เมื่อกี้เห็น พี่เจียนนะครับแป๊บหนึ่งนะเนี่ยก็เอาดูครับผมเนี่ยมันจะมีเวลานะครับนะ ก็เรามาไล่เช็คเอาก็ได้ครับนะส่วนใหญ่ถ้าเกิดเข้าเกมไม่รู้ทำอะไรก็อาจจะเข้ามาเช็คตรงส่วนนี้ก็ได้นะแล้วมาดูซิว่ามีการ์ดอะไรให้แลกบ้างนะครับผมนะ แล้วถ้าเกิดเราแลกมาเสร็จปุ๊บนะครับผมนะที่เหลือก็เราเอาแต้มพวกนี้ไปทำอะไรบ้างนะส่วนใหญ่ก็จะไปส่วนของ shop นะครับผมนะเพื่อทำการนะครับผมนะซื้อของใน shop นะครับให้เรียบร้อย เนี่ยครับนะเข้ามาที่ shop นะครับผมแล้วก็เลือกเอานะครับว่ามันมีของอะไรบ้างนะหลักๆก็จะมีในส่วนของพวกแต้มกาชานะครับผมนะกับแต้ม Wonder Pick นะครับผมก็แค่นั้นเองหลักๆเลยเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับเนี่ย ก็มาซื้อพวกนี้ให้เรียบร้อยนะครับนะ ก็ในส่วนของแต้มตรงส่วนนี้ครับผมนะก็สามารถซื้อได้ครับผมอย่างละ10 ครั้งนะครับผมนะ เนี่ยพอซื้อเสร็จปุ๊บก็หมดเรียบร้อยนะครับนะ ไงก็รีบซื้อให้หมดก่อนนะครับผมนะเพราะว่ายังไงเดี๋ยวมันจะรีเพราะมันรีมาจะได้ไม่เสียของนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะในส่วนของ Daily แต่วันนะครับผมนะทำอะไรบ้างก็มีเพียงเท่านี้นะก็อาจจะไปไล่ครับผมในส่วนของพวก mission ต่างๆตรงส่วนนี้ด้วยนะก็จะมีในส่วนของ Advanced Mission ตรงส่วนนี้เพิ่มเติมด้วยนะก็ค่อยๆไล่ทำ step ไป หลังจากที่เคลียร์ในส่วนของโซโล่เสร็จปุ๊บเด็กก็เหลือในส่วนของ Advanced Mission ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับนะ อ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมนะในส่วนของใน1วันนะครับผมเราต้องทำอะไรบ้างกับโปเกมอน TCG Pocket ครับนะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ